มาร่วมกันแสดงออกว่าเราไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่มาร่วมกันเข้าชื่อรื้อระบอบประยุทธ์กันครับโดยประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปก็สามารถมาร่วมลงชื่อกับเราได้ครับ
ข้อเสนอแก้รัฐธรรมนูญของเราเน้น 4 ประเด็นปัญหาใหญ่ต้นตอวิกฤตการเมืองไทย คือ 1. ล้มสวลากตั้ง 2. โละศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่มีอำนาจและหน้าที่ล้นเกินไป 3. เลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โซ่ตรวนการพัฒนาประเทศ 4. ล้างมรดกรัฐประหารบ่อนทำลายประชาธิปไตยในทุกมิติ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทุกท่านสามารถเข้าชื่อได้ง่ายๆด้วยการส่งจดหมายเพียงแค่ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมมี 2 แผ่นเท่านั้นค่ะ เอกสารฉบับแรกคือสำเนาบัตรประชาชน หรือบัตรที่ราชการออกให้อย่างใดอย่างหนึ่ง เลือกแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เมื่อถ่ายสำเนาแล้วเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง พร้อมขีดข้อมด้วยคำว่า เพื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ในวงเล็บฉบับที่จุดจุดจุดพุทธศักราชจุดจุดจุดในวงเล็บนายปิยบุตรแสงกนกกุลนายพริษฐ์ วัชรสินธุกับคณะเป็นผู้เสนอ หลายคนอาจสงสัยว่าตรงฉบับที่จุดจุดจุดพุทธศักราชจุดจุดจุดตรงจุดไข่ปลาต้องใส่อะไรหรือไม่ ตรงนี้เว้นไว้นะคะ ไม่ต้องใส่อะไรค่ะ เนื่องจากเรากำลังเสนอร่างกฎหมายต่อรัฐสภา ตรงฉบับที่และพุทธศักราชจึงต้องเว้นไว้ก่อน จะได้มาก็ต่อเมื่อกฎหมายประกาศใช้
แผ่นที่ 2 คือเอกสารหมายเลข 7 ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดได้ผ่าน QR Code นี้ หรือคุณสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ผ่านเว็บไซต์นี้ ถ้ากดเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วก็กดปุ่มที่เขียนว่าลงชื่อ เสร็จแล้วก็กดปุ่มที่เขียนว่าส่งไปรษณีย์ด้วยตัวเอง คุณก็จะเจอข้อความข้อที่ 1 ที่เขียนให้ดาวน์โหลดแบบฟอร์ม คลิกเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์มนั้น จากนั้นก็พิมพ์ลงกระดาษ A4 ออกมาครับ แนะนำให้ใช้ปากกาสีน้ำเงินในการกรอกนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกรอกอะไรนะครับ ตรงช่องที่เขียนว่าเขียนที่ก็สามารถใส่จังหวัดที่อาศัยอยู่ อย่างเช่นลำปาง สามารถใส่จังหวัดตามทะเบียนบ้าน หรือว่าสามารถใส่สถานที่ที่เฉพาะเจาะจง อย่างเช่น มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ลงมากรอกวันที่นะครับที่เขียนเอกสารตามจริง แล้วก็มากรอกชื่อนามสกุล ถัดมาก็กรอกเลขบัตรประชาชน ในส่วนนี้ให้กากบาทลงไปในช่องสี่เหลี่ยมตามเอกสารที่จะแนบมาจริงเพียงช่องใดช่องหนึ่งเท่านั้น ถ้าหากเป็นสำเนาบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุก็ให้กาช่องนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นสำเนาบัตรประชาชนที่หมดอายุแล้วก็เปลี่ยนมากาช่องนี้ หรือว่าถ้าเป็นสำเนาบัตรที่ราชการออก หรือหลักฐานอื่นๆของราชการที่สามารถแสดงตัวตนได้มีรูปถ่าย และก็มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ก็ให้เปลี่ยนมากาช่องนี้ครับ สุดท้ายก็ต้องมาลงชื่อท้ายเอกสารเพื่อเอกสารนั้นสมบูรณ์ โดยจะเป็นการเซ็นลายเซ็นหรือว่าเขียนชื่อตามปกติก็ได้ครับ
สิ่งสำคัญคือต้องตรวจสอบให้ดีว่าลายเซ็นในเอกสารทั้งสองแผ่น เอกสารหมายเลข 7 สำเนาบัตรประชาชน ลายเซ็นตรงกันหรือไม่ ถ้ากังวลว่าจะไม่ตรงกัน สามารถเขียนเป็นตัวบรรจงก็ได้นะคะ เมื่อเตรียมเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยนำเอกสารใส่ซอง และส่งมาตามที่อยู่ตามนี้ได้เลยค่ะ สามารถรวมเอกสารของหลายคนมาในซองเดียวกันก็ได้นะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ และสามารถใช้บริการขนส่งเอกชนเจ้าใดก็ได้ค่ะ หากส่งผ่านบริการขนส่งเอกชน สามารถระบุหมายเลขเบอร์โทรผู้รับเป็นหมายเลข 0989757909 ได้เลยค่ะ
พวกเราขอขอบคุณประชาชนทุกคนที่มาร่วมลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในแคมเปญขอคนละชื่อรื้อระบอบประยุทธ์กับพวกเรากลุ่ม Resolution ครับ และอย่าลืมเชิญชวนและอธิบายให้พี่น้องคนในครอบครัว คนรู้จักหรือว่าเพื่อนฝูงให้มาร่วมลงชื่อด้วยกันครับ
ใครยังไม่ได้ลงชื่อมาร่วมกันลงชื่อรื้อระบอบประยุทธ์เพื่อคนรุ่นหลังและเพื่อตัวคุณเอง อย่าให้ใครต้องเจอกับรัฐธรรมนูญฉบับอัปยศที่ไม่เห็นหัวคนส่วนใหญ่ของประเทศ แล้วปล่อยให้คน 1% ของระบอบประยุทธ์อยู่อย่างสุขสบาย
มาร่วมกันแสดงออกว่าพวกเราต้องการรัฐธรรมนูญที่ดีกว่านี้
มาร่วมเป็นหนึ่งชื่อเพื่อรื้อระบอบประยุทธ์กันให้ถล่มทลายนะคะ